วัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ PCX นะครับกุญแจหายหมดนะครับ ตอนนี้เราทำการนะครับ ดึงรหัสมาทำการเขียนนะครับ โปรแกรมเข้าไปในดอกใหม่แล้วนะครับ เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ คือตอนนี้รถมีการล็อกอยู่นะฮะ นี่ฮะ ให้รีโมทใช้งานตัวรถได้ให้กดค้างไว้นะครับจนกว่าจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนี้นะฮะก็สามารถที่จะบิด นี่ฮะ กุญแจได้นะครับ เราจะเห็นว่า เดี๋ยวให้ดูนะฮะ เห็นกุญแจไหมครับ นี่ฮะกุญแจ smart key ดับแล้วนะฮะเดี๋ยวช่างสตาร์ทเครื่องครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะ เรียบร้อยเลยโอเคครับ ดับเครื่องครับ ดับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับรีโมท ก็สามารถที่จะ กดปิดประหยัดแบตได้เลยนะครับ เป็นสีแดงแบบนี้ มาทดสอบรีโมทนะฮะ เห็นไหมฮะ รถล็อกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเขย่า นะครับ ขยับคอนะฮะ ดูด้วยว่ารีโมทการขโมยร้องไหมนะครับ ขยับได้เลยนะครับ
ล็อกคอแล้วครับ
ได้ยินเสียงไหมฮะ รถล็อกแล้วนะครับ แล้วก็รถร้องด้วยนะฮะ แบบนี้ฮะ จนกว่าเราจะกดนะฮะ นี่เรียบร้อยครับ ระบบการขโมยใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับใครที่ใช้ PCX กุญแจหายหมดนะครับ ติดต่อเราได้เลยครับ ทาง Inbox Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ